วันนี้พระเอกน้อยพาไปเก็บเห็ดนะจ๊ะ นี่จ้ะ อันนี้พระเอกน้อยแกบอกว่าเห็ดทงเป็ด โชนทงเป็ดโชนหมายถึงว่า เห็ด ทงเป็ดสีเหลืองนะจ๊ะ ดอกน้อยๆนี่จ้ะแต่ยายชอบกินจ้ะเดี๋ยวยายจะพัดใส่ไข่จ้ะเนี่ย ดอกน้อยๆยายก็ไปเพียนเก็บมาได้แค่นี้เองนะจ๊ะเพราะว่ามันมืดมันค่ำซะก่อนเนาะจ้ะนี่จ้ะ น้อยเดียว พัดใส่ไข่อร่อยแกงอ่อมเสร็จแล้วก็ด้วยความที่ไม่รู้จักเฮ็ดไม่แน่ใจนี่จ้ะก็เอาใส่ถุงแบบนี้ แล้วก็เอาไปถามร้านขายยาจ้ะไปถามร้านขายยาว่าเฮ็ดอันนี้มันกินได้ไหมนี่จ้ะ มีนี่จ้ะเหมือนเฮ็ดไข่บ้านเราเลยจ้ะเหมือนเฮ็ดไข่บ้านเองเลย ร้าน ร้านขายยาเขาก็บอกว่ากินได้แต่คนฝรั่งเขาไม่นิยมกินเขาว่ามันจะเจ็บท้องว่างั้นแต่บ้านเองนี่เนาะเอามาป่นกินเนาะ อร่อยนะจ๊ะ อร่อยแซ่บแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เสียดายเสียใจหลาย ยายเห็นอยู่สี่ห้าดอกแล้วก็ตัดทิ้งเนาะด้วยความที่ไม่รู้จักเนาะแทนที่จะเก็บมาหมดทั้งห้าดอก เก็บมาดอกเดียวจ้ะ อันนี้ไปถามเขาบอกเฮ็ดอันนี้เฮ็ดอร่อย เฮ็ดอันนี้เฮ็ดอร่อยมากชื่อเฮ็ดโบเล่ โอ้ยเสียดายอีกสี่ดอกอีกดอกอีกดอกหนึ่งยายเอามีดตัดฝานชึบ ทิ้งอยู่ในป่าเลยนะจ๊ะแต่อันนี้ เสียดายเก็บมาดอกเดียว จะมาถามเขา ออกจากป่ามาแล้วก็ยังบ่นอยู่กับพระเอกหน่อยด้วยโอ้ย ฉันน่ะยายน่ะจะเก็บมาหมดทุกดอกเนาะเผื่อมันอร่อยเผื่อมันเป็นเฮ็ดกินได้ไหมจะได้ไม่ต้องเสียดาย เสียดายจริงๆเฮ็ดอันนี้เฮ็ดอร่อยมากราคาแพงมากจ้ะ ได้เฮ็ดมาหลายอย่างอยู่จ้ะ นี่จ้ะ อันนี้อันนี้คือนี่ นี่เฮ็ดอันนี้คือเฮ็ดธงเป็ดดำจ้ะเหมือนธงเป็ดอันนี้ยายแบ่งไปให้ร้านร้านขายยาไปครึ่งนึงนะจ้ะ แบ่งไปให้เขากินได้หลาย นี่อันนี้ ยายเรียกเพี้ยหมูตงพระเอกหน่อยเรียกหล่องระเบิดจ้ะ ดอกงามๆอันนี้จะกินแบบ แข็งๆเป็นตะกึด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 นี่กรอบๆตะกึดตะกึดนี่จ้ะ ข้างในมันจะเป็นขนๆแบบนี้นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ มีความสุขจ้ะได้เข้าป่าเก็บเห็ด มีความสุขได้เข้าป่าเก็บเห็ดแต่ตอนมานั่งทำนี่ปวดหลังนะจ๊ะพอจะต้องผ่าทีละดอกเพื่อจะดูหนอนข้างในแต่ถ้าบางคนเขาก็ใช้น้ำส้มล้างเนาะจ้ะเราหนอนมันก็จะหลุดออกมาแต่ว่า แม้ทั้งใหญ่ทั้งโตทั้งใหญ่ขนาดนี้ <laughs> ใช้น้ำส้มกี่ขวดจะล้างหมดเนาะจ้ะยายก็นั่งผ่าทีละดอกจ้ะแล้วก็จะทำแห้งเอาไว้ ขอบคุณที่รับชมคลิปใหญ่ คลิปยาวจักหน่อยเด้อจ้ะนี่อีกกระบะนึง นั่งทำจักสองวันแล้วอะถึงจะหมดคลิปยาวจักหน่อยเด้อจ้ะ อยากจะให้เอาเห็ดมาให้ดู ขอบคุณหลายๆที่ชมจนจบนะจ้า ขอบคุณมากๆ ยายจะทำเห็ดก่อนจักสองวันนะจ้า